สวัสดีครับผมโค้ชเอ็มเจครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา เป็นการฝึกสอนท่ากอล์ฟฟิตเนสนะครับ สำหรับการพัฒนาตอนที่นักกอล์ฟต้องการที่จะทำ address แล้วก็ setup นะครับก่อนที่จะสวิงกอล์ฟโดยปกตินะครับนักกอล์ฟนะครับเวลาเรา address ที่จุด address นะครับ เราก็จะยืนสองขา ความกว้างเนี่ยของขาเนี่ยโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นตัวของ driver เนี่ยก็จะอยู่ประมาณความกว้างเท่าหัวไหล่ แต่ถ้าเราต้องการที่จะตีเหล็กที่มันระยะที่มันสั้นลง อย่างเช่นเหล็กเจ็ด ความกว้างของขาเนี่ยก็อาจจะอยู่ในแนวของสะโพก หรืออาจจะอยู่กว้างกว่าสะโพกเล็กน้อย ความกว้างของขาของนักกอล์ฟแต่ละคนเนี่ย จะขึ้นอยู่กับสไตล์การตีที่มีความแตกต่างกันนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะยืนกว้างกว่าคนปกติทั่วไป บางคนอาจจะยืนแคบไปนิดนึง ซึ่งอันนี้ไม่มีปัญหา สำหรับกอล์ฟฟิตเนสเนี่ย เราจะมาฝึกท่าที่จะช่วยทำให้นักกอล์ฟสามารถ address แล้วก็ setup ร่างกายในขณะ ที่จะตีกอล์ฟเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น เวลาที่เรายืนตัวของ address นะครับ ปลายเท้าของขาข้างซ้ายกับขาข้างขวาเนี่ย จะอยู่ตรงกัน ตรงไปตามทิศทางของนักกอล์ฟที่เราต้องการที่จะตีไป เราเรียกว่า alignment ดังนั้นเวลาเรายืนตัวของท่าสองขานะครับที่จุด address สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเช็คก่อนว่าความกว้างของขาของเราเนี่ยอยู่ที่ความกว้างของหัวไหล่ หรือความกว้างที่อยู่ในแนวของสะโพก จากนั้นดูปลายเท้าของขาข้างซ้ายข้างขวาว่ามันตรงกันไหม บางคนอาจจะเปิดปลายเท้าเล็กน้อย บางคนอาจจะเปิดปลายเท้าข้างซ้ายมากกว่า อันนี้ไม่มีปัญหานะครับสำหรับท่ากอล์ฟฟิตเนสนะครับที่จะช่วยทำให้นักกอล์ฟมี address ที่ดีขึ้นเนี่ยก็คือท่า squat โดยปกติท่า squat เนี่ย ก็อาจจะเป็นการยืน squat ที่มีความกว้างมากกว่าสะโพกเล็กน้อย หรืออาจจะเป็นความกว้างเท่ากับหัวไหล่ ผมมี สาม ท่าที่จะช่วยทำให้ นักกอล์ฟสามารถที่จะพัฒนาการ setup ที่ address ได้ดีขึ้นนะครับ ท่าแรกเนี่ยเราเรียกว่า squat ที่มีความกว้างเท่ากับหัวไหล่ หรือกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย ในขณะที่ท่าที่สองนะครับจะเป็นความกว้างที่เท่ากับตัวของสะโพก ท่าที่สามจะเป็นความกว้างที่เท่ากับตัวของหัวไหล่ แต่มีการระเบิดพลัง ความหลากหลายนะครับในการเซตตำแหน่งของท่ายืน จะช่วยทำให้นักกอล์ฟมีกล้ามเนื้อขา ต้นขาด้านหน้า ต้นขาด้านหลัง สะโพก ต้นขาด้านใน รวมไปถึงน่องที่แข็งแรงมากขึ้น จะทำให้นักกอล์ฟสามารถที่จะ set up ตำแหน่งที่ address ได้โดยไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูท่ากันนะครับ วันนี้ผมจะ มีนายแบบเป็นน้องนักกอล์ฟที่เรียนอยู่ที่มหาลัยที่อเมริกา เพิ่นมาฝึกพอดี ก็เลยขอท่าของน้องเขาเนี่ยมา แชร์ให้กับทุกคนดูกันนะครับ ส่วนมีอยู่ท่าหนึ่งที่ผมจะเป็นคนทำให้ดูเองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูท่ากันครับ ท่าที่หนึ่งนะครับ เราเรียกว่า ท่า Squat ที่ความกว้างเท่ากับหัวไหล่นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเราก็จะเซตตำแหน่งของขานะครับให้ดูที่ตัวของปลายนิ้วโป้ง ของขาแล้วลากตรงขึ้นมาเนี่ยจะมาตรงกับกระดูกหัวไหล่หรือว่าข้อต่อหัวไหล่นะครับ มันก็จะเห็นเลยว่าการยืนจะกว้างขึ้นเราเรียกว่า Squat shoulder wide นะครับจากนั้นนะครับเราจะใช้ดัมเบลนะครับ ถือในลักษณะที่เป็นการช้อน ลงไปตรงกลาง เราจะย่อลง อาจจะแตกต่างกับตัวของ Squat ทั่วไปครับ ของเราเนี่ยจะย่อลงไปนิดเดียวพอนะครับ ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อก้นเนี่ยกับสะโพกดันไปด้านหลัง ไม่จำเป็นจะต้องย่อลงมาเยอะ เพราะต้องการที่เราจะให้กล้ามเนื้อที่ใช้ในการ Address เนี่ยทำงาน หน้าอกตรงไปด้านหน้านะครับตามองตรง การย่อและการยืดทำให้เท่ากัน อันนี้เป็นท่าที่หนึ่งนะครับ สำหรับการฝึก Squat shoulder wide สำหรับท่าที่สองนะครับ จะเป็น Squat ที่มีความกว้างเท่ากับตัวของสะโพก เราเรียกว่า Squat นะครับ hip apart ก็คือเราให้ตัวของนิ้วโป้งนะครับของขาเนี่ยลากขึ้นมาแล้วอยู่ในแนวของกระดูกสะโพกพอดี จากนั้นนะครับเราจะยกดัมเบลขึ้นมาการถือจะแตกต่างจากท่าแรก เราจะช้อนอยู่ที่ตรงส่วนที่เป็นหน้าอก แล้วเราก็ย่อลงนะครับ ให้สังเกตตัวของเข่านะครับ ห้ามกางออก หรือหุบเข้าด้านใน ให้ตัวของเข่าตรงไปหาตัวของปลายเท้า หน้าอกยืดตรงตามองตรงไปด้านหน้า เหมือนกันครับจังหวะขึ้นและลง ให้สม่ำเสมอ เกร็งหน้าท้องเล็กน้อย เพื่อให้หลังเป็นเส้นตรงนะครับ การฝึก Squat นะครับ ความกว้างเท่ากับสะโพกจะช่วยทำให้นักกอล์ฟนะครับจำเป็นจะต้องเกร็งตัวของกล้ามเนื้อสะโพกด้านนอก แล้วก็กล้ามเนื้อด้ามขาด้านในนะครับ เวลาที่เราแยกขา เราหุบขา เราจะได้ใช้กล้ามเนื้อได้อย่างถูกต้องครับ สำหรับท่าที่สามนะครับซึ่งเป็นท่าสุดท้าย เราเรียกว่า squat แล้วก็มี plyometric ก็คือมีการกระโดดนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อน่องทำงาน เวลาเราทำนะครับ เราจะกลับไปยืน แยกขาเท่ากับความกว้างของหัวไหล่จากนั้นเราจะใช้ตัวของดัมเบลนะครับ มาช้อนอยู่ที่หน้าอกเหมือนท่าที่สอง ท่านี้เราจะย่อลงไปเยอะนิดนึงนะครับ จากนั้นเราจะยืดตัวขึ้น ยกส้นเท้าออกจากพื้น ท่านี้นะครับ เราจะมีกล้ามเนื้อน่องร่วมกันทำงานด้วยเวลาที่เรายกนะครับ ส้นเท้าออกจากพื้น น้ำหนักจะอยู่ที่อุ้งเท้าด้านหน้า รักษาสมดุลร่างกายนะครับ ไม่ให้ถลำไปด้านหลัง เอ็นไปเอ็นมา ย่อลง ยืดขึ้นย่อลงแล้วก็ยืดขึ้นนะครับ การฝึกให้กล้ามเนื้อน่องทำงานนะครับในลักษณะกระโดดขึ้นด้านบนจะช่วยทำให้ squat นะครับ พัฒนาไปอีกระดับหนึ่งนักกอล์ฟก็จะมีพลังในการที่จะสวิงให้ลูกไกลขึ้นนะครับ ความสำคัญของการ address นะครับจะช่วยทำให้นักกอล์ฟนะครับมีสวิงที่มีประสิทธิภาพ เวลาขึ้น backswing ก็สวิงในแนวทางที่ถูกต้องลงมา downswing นะครับก็ถ่ายน้ำหนักได้ดีจำไว้นะครับเวลาเราทำ squat นะครับ น้ำหนักควรจะลงทั้งฝ่าเท้า ไม่ลงที่ส้นเท้า ไม่ลงที่ปลายเท้า ให้น้ำหนักนะครับเฉลี่ยลงเต็มเท้า นำไปฝึกกันดูนะครับถ้าจะทำประมาณสัก แปดถึงสิบ ทีก็พอ สักก็ทำสามซ้ำ เวลาเราต้องการที่จะไปซ้อมที่สนามไดร์นักกอล์ฟสามารถใช้ท่าพวกนี้นะครับโดยที่มีน้ำหนักเนี่ยเป็นการ warm up ก่อนที่จะฝึกได้เลยครับ